คือตอนนี้ยังไม่แน่ใจคือด้วยอาจารย์ปอไม่ค่อยทำไม่ได้ทำทำคลิปเนอะคือใหญ่ๆก็เกาะคลิปมาระดับหนึ่งและอะไรมาระดับหนึ่งแล้วตอนนี้มันมีแต่คนแชร์แต่ยังไม่รู้ว่า จะเอาแชร์ไอ้พวกเนี้ยมา turn มาเป็นอะไรยังไงให้เราได้ไงมั่ง
โอเค ถ้าเป็นตรงนั้นนะครับ เอ่อที่ผมแชร์อยู่ในนี้เหมือนกันก็คือว่า คือมันต้องมีพวกนี้ก่อนนะอ่ะมี subscription ก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็มี front end ใช่ไหมครับ subscription อ่ะสมมติมีมีมีปลายทางตัวนี้แล้วเนาะ เออจริงๆอ่ะไอเรื่องที่ครูใหญ่พูดอ่ะมันไม่ต้องมี
อืม
subscription ก็ได้ แต่เอาเป็นว่าถ้าสมมติมี
อืม
แล้วเราก็มี front end front end เนี่ยนะพอมันมี front end เสร็จเราจะมีพวก self liquidate ด้วยเนาะมีการมีการ upsell หรืออะไรเอาจริงๆก็คือเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้เสียค่า ad ใช่ไหมครับ ไอ้ front end เนี่ย either ว่าจะเป็นฟรีหรือขายก็แล้วแต่นะคราวเนี้ย
อืม
ที่ที่ที่หน้าข้างบนที่ที่ที่การสร้าง traffic อ่ะมันเป็นไปได้ทั้งแบบ paid กับกับออร์แกนิกอะครับ
ออร์แกนิก
paid ก็คือยิง
อืม
ad ใช่ป่ะออร์แกนิกอ่ะคือหมายถึงว่าถ้าสมมติครูใหญ่มีพวกนี้แล้วนะมี front end สมมุติว่า front end ครูใหญ่ก็คือฟรีซูมเหมือนกัน
อืม
ครูใหญ่ก็ไปเพจอ่าเดี๋ยวนะปึ๊บจึงหนี ปึ๊บ อ่ะแล้วครูใหญ่ก็เอาไอตัวฟรีซูมของครูใหญ่อะหน้า register มาแปะอยู่ตรงนี้ แปะอยู่ตรงอิน
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นที่ TikTok ครูครูใหญ่ก็มาแปะอยู่เขาเรียกว่า bio เนาะ
อืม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 
เอ่ออย่างเช่นเอ่อเริ่มต้นตั้งเป้าหมายของตัวเองคลิกแล้วก็แปะลิงก์เข้าไปที่ register ใน Zoom ใช่ไหมครับ ทำแบบนี้ทุกช่องทางครับ
อืม
หลังจากนั้นนะครับ ทุกคลิปที่ครูใหญ่ทำอ่ะ call to action ก็คือถ้าเกิดว่าอยากจุดๆๆคลิกที่ bio นะคะ
อืม
ถูกไหมครับ เราก็จะ turn ทุก
อืม
organic traffic อะ ไหลเข้ามาใน
อืม
funnel
อืม
ครับประมาณนี้
โอเค